ครับเพื่อนๆ RECU ที่รักทั้งหลาย วันนี้วันที่ 6 ตุลาคมนะขึ้นเดือนใหม่แล้วนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เรายังประสบพบเหมือนเดิมโควิดยังอยู่กับเรานะครับ เรากำลังหนีโควิดอยู่สู้กับมันนึกฉีดกี่เข็มกี่เข็มแล้วมันก็ยังไม่ไปไหนนะมันยังมีอยู่นะเรื่องแรกเรื่องโควิด อันที่สองเศรษฐกิจไม่ดีครับเพราะเราปิดประเทศการหมุนเวียนไม่ดีต้องยอมรับนะครับ ปีนี้ไม่ดีนะครับ น้ำท่วมปีนี้ไร่นาเสียหายหมดข้าวจะยากหมากจะแพงเรื่องแรกนะครับเห็นไหมนี่น้ำท่วมนะครับ แล้วน้ำจะเข้าเมืองไหมหลายคนบอกไม่เชื่อว่าเข้าเมือง แต่ผมไม่เชื่อหรอกครับ เข้าเมืองแน่ เพราะอะไรนะครับกรมอุตุบอกว่าพายุอีก2ลูกจะเข้ามาเดือนต้น เนี่ยครับ ก่อนกลางตุลาเนี่ยนะครับ2ลูก น้ำก็มาอีกแล้ว แล้วคราวนี้2ลูกนี้ไม่ใช่เข้าทางตะวันออกเฉียงเหนือนะเข้าทางตะวันตกเฉียงใต้อ้าวเหตุผลนะครับ ตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยพายุเข้ามาตรงเนี้ยแป๊บเดียวถึงกรุงเทพแล้วครับ มันผ่านพม่าซึ่งแคบนิดเดียวครับ ไม่มีภูเขากั้นด้วย แต่ตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อตอนต้นฤดูนะครับ มาทางตะวันออกเฉียงเหนือมันจะผ่านอะไรครับ ผ่านเวียดนาม ผ่านลาวซึ่งมีเขา มันก็ชะไป เมื่อก่อนนี้ฝนตกตอนนั้นนะฮะฝนตกกลางเขื่อนนะครับเดี๋ยวนี้ฝนตกใต้เขื่อนกับบนเขื่อนเห็นไหมครับ มันเป็นวิถีทางของลมครับ แล้วมันอยู่ที่ไหนครับ น้ำเขาจะมากองอยู่ในกรุงเทพ ผมให้ดูรูปภาพหลายทีแล้ว November นะครับ พระเจ้าอยู่หัวทรงมาตรัสเรื่องน้ำท่วมจะทำยังไง ไปดูซะครับ น้ำน้องน้ำสามน้ำมาครับนะครับ วันนี้เป็นวันที่ผมจะพูดหลายๆเรื่องวันพุธนะครับวาไรตี้นะครับ เดี๋ยวจะพูดเรื่องการเมืองหน่อยนึง นี่กำลังพูดถึงเลือกตั้งผู้ว่าพูดเลยก็ได้ ผู้ว่าคงจะเลือกได้เลือกตั้งแน่นะครับ แล้วคงจะมีตัวแทนที่เราจะมีสิทธิ์เลือกโดยตรงหนีไม่พ้นนะครับ เป็นคนซึ่งอยู่ใกล้ เครื่องแบบนั่นเอง ซึ่งเขาเก่งนะครับ มีอยู่ในเครื่องแบบโดยตรงตำรวจครับตำรวจอย่ามาทำงานรับใช้ประชาชนดีครับ จงเป็นนักให้ services ไม่ใช่เป็นคนมาชี้นิ้ว ทั้งดร.ชัชชาติก็ครอบครัวตำรวจ คุณจักรทิพย์นี่ก็ตำรวจใหญ่นะครับ พวก รัฐบาลก็จะส่งมาอีกคนก็หนีไม่พ้นนะครับ พวกนี้ครับ แต่ของเราเนี่ยกทมนะเป็นเมืองใหญ่นะครับ คนมีความฉลาดเศรษฐีอยู่เยอะ คนจนอยู่เยอะ น้ำท่วมอยู่เยอะที่นี่ ต้องเป็นคน flexible มากๆ ต้องเข้าใจเรื่องนี้มากๆเลย ก็หวังว่าเลือกตั้งผู้ว่าเขาเนี้ย เราคงจะได้เห็นความเก่งฉกาจเห็นทีมเขารู้ว่าผู้ว่ารู้ปัญหารู้วิธีการแก้ไขมาช่วยเรา เพราะอนาคต after covid ชีวิตเราจะลำบากมาก เศรษฐกิจจะไม่ดีครับใครดู GDP ผมเมื่อกี้ผมบอกแล้วน้ำท่วมข้าวยากหมากแพง โควิดยังอยู่ครับ นะบริษัททั่วไปคนทั่วไปรายได้จะลดลงแค่นี้ครับ เราจะต้องอยู่กับความกระเม็ดกระแหม่นะอันนี้นะครับ เตรียมตัวไว้ได้ รวมทั้ง RECU ด้วย RECU เรากำลังปรับหมดเลย ปรับวิธีการคิด ขณะที่มีวิกฤตจะมีโอกาสเสมอคราวที่แล้วผมพูดแล้ว อาชีพระหว่างนี้ดูสิครับ อาชีพรถแกร็บดีไหมครับ ส่งอาหารทางแกร็บคนขี่มอเตอร์ไซค์แกร็บนะครับ มีอาชีพมากขึ้นนะครับดิจิตอลมีอาชีพมากสุด ในอสังหาเหมือนกันพอมี crisis ปุ๊บน้ำจะท่วม ไปดูสิครับ เครื่องก่อสร้างที่จะหนีน้ำท่วมระหว่างน้ำท่วมน้ำท่วมเสนอให้ทำ5เรื่องนะครับเรื่องแรกอะไรท่านจำได้ไหมยกของขึ้นข้างบนอันที่2ตัดไฟฟ้า จำไว้นะครับตัดไฟฟ้าไฟฟ้าที่แช่น้ำเด็กจะตายไฟฟ้าที่ชื้นมันจะเกิดลัดวงจรเมื่อเช้านี้ไฟไหม้ที่ตลาดแถวทางดอนเมืองดูสิครับไฟฟ้าลัดวงจรครับเพราะมันชื้น หนีไม่พ้นเรื่องไฟฟ้านี่ไปดูให้ดี2เรื่องนะครับคนตายไฟฟ้าลัดวงจรไฟไหม้ตอนน้ำท่วมแปลกไหมครับเวลามันชื้นนะครับไฟเมืองนอกไฟไหม้ตอน snow ตก heavy ดูสิครับบางทีโอ้โหชื้นชื้นมันชื้นปุ๊บไฟฟ้าลัดวงจรครับไฟฟ้าละ2แล้วนะครับขนของขึ้นไฟฟ้าหน่อย3นะครับเตรียมห้องน้ำข้างบนไว้ให้ดีนะครับทุกอย่างต้องบริหารจากเล่าเต็งหมดชั้นที่2หมดห้องน้ำห้องพักอาหารการกินเลือกอาหารแห้งอย่าไปคุกนะครับอาหารแห้งนะครับทานอาหารแห้งในช่วงนี้นี่อาหารนะครับข้างบนนะครับอยู่ชั้น2อย่าชักโครกข้างล่างปุ๊บเดียวมันขึ้นมาสกปรกมากเลย ยาโทนาฟขายดีมากขนาดนี้เท้าเปื่อยนะครับนี่แหละ นี่ครับแต่แล้วมีอะไรอีกทางเดินหนีน้ำครับ ไป ทำทางเดินถ้าไปเช่าทางเดินเหล็กมา วางหนีน้ำนะครับหมู่บ้านจัดสรรทุกคนต้องทำให้ลูกบ้านเดินออกมาสู่ถนนใหญ่บ้านให้ได้คนอยู่คอนโดต่อเชื่อมออกมาถึง รถไฟฟ้ามวลชนได้เห็นไหมครับ อยู่ในบ้านแล้วก็ทำทางเดินไม่ให้ขามันเปียกน้ำก็ไปเอานั่งร้านทำนั่งร้านเองก็ได้หรือเช่านั่งร้านมาก็ได้เตี้ยหน่อยเมตรหนึ่งสูงมาหน่อยก็2เมตรสูงมากหน่อยก็5เมตร5เมตรคือสะพานคนข้ามแล้วปลอดภัยแล้ว นี่คือการเตรียมตัวหนีน้ำทั้งหมดนี่ สี่ความสกปรกนะครับถุงดำเก็บขยะใส่ถุงดำแล้วกทมต้องเอารับออกไปเปิดนี่นะครับขยะ เชื้อโรคจะมาอีกครับนะครับโควิดยังไม่หายมาอีกเราจะต้องทนทุกข์อย่างนี้อยู่กับมันครับอยู่กับมันประเทศไทยกรุงเทพอยู่ใต้น้ำครับเราอยู่อย่างนี้มานานแล้ว อยู่กับน้ำนะครับอย่าไป ป้องกันน้ำไม่ให้เข้าให้น้ำมันไหลผ่านได้พวกนี้นะครับ มันเป็นวิธีการแล้วน้องน้ำที่3คนงามที่สุดจะมาประมาณเดือน November ปลายเดือนนะว่าคือน้ำทะเลหนุน น้ำที่ปั๊มออก ไม่ออกจากกรุงเทพครับน้ำทะเลหนุนจำไหมครับจำได้ไหมครับ พระพุทธเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านแนะนำว่าให้เอาเรือไปปั่นน้ำ ให้น้ำมาไหลเร็วออกไปจำได้ไหมครับจำไม่ได้ไปดูคลิป ตอน2554มั้งทำอะไรบ้างพระองค์พูดถึงแก้มลิงไม่ให้น้ำเข้าเก็บแก้มลิงไว้ก่อนเข้าก่อนออกนะครับ2การระบายน้ำ ลอกคลองระบายน้ำ3เอาน้ำลงทะเลให้มากที่สุด4ต้องเก็บน้ำสะอาดไว้น้ำสะอาดมีค่านะครับอย่าปล่อยลงทะเลให้หมดเก็บไว้ในแก้มลิงเอาไว้ใช้ยามยากนะครับพวกนี้มันเป็นเรื่องของศาสตร์ด้านน้ำทั้งนั้นนะครับคนไทยเราลืมครับลืมง่ายครับไปเอาแบบฝรั่งฝรั่งขาติดดิน บ้านชั้นล่างอยู่ติดดินคนไทยไม่เคยนะครับบ้านยกพื้นทั้งหมดเขาเรียก on stilt เพราะฉะนั้น นะครับ เรื่องทั่วไปจะเป็นครับการเมืองนะครับ เราจะได้เลือกตั้งผู้ว่าโดยตรงนะครับขณะนี้นะครับ การเมืองก็รบราฆ่าฟันกันในสภาดีมากนะครับ เราจะได้เลือกตั้งผู้ว่าเลือกคนดีรู้จักปัญหาเรื่องดีๆนะครับ แล้ว RECU เราเป็นสถานจะเชิญ นะครับ ผู้ว่าทั้งหลายมาถามคำถามให้ท่านพิจารณาเลือกทีมเวิร์กสำคัญอีกอันในเรื่องนี้นะครับ อีกอันนึงคราวหน้าผมจะพูดเรื่องกฎหมายขายชาติ ขณะนี้ครม.ก็ มีความคิดโดยผู้ประกอบการทั้งหลาย อยากให้ต่างชาติมีสิทธิ์ซื้อที่ดินได้มากขึ้นนะครับ เนี่ยหนึ่งละ issue เป็นอีกนะ ก็มีแนวโน้มที่จะผลักดันให้ต่างชาติสามารถจะซื้อที่ดินได้นะหนึ่งละ ฝ่ายบวกนะครับ เพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจเอาเงินต่างชาติเข้ามาในอดีตเราก็ทำสมัยคุณธารินใครเอาเงินมา10 ล้านเหรียญ10 ล้านบาท สามารถจะซื้อที่ดินได้1ไร่ เราก็เคยทำมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำให้ฝรั่งสามารถจะ ถือคอนโดได้ 49% เห็นไหมครับ นี่ฝ่าย ที่ เห็นเชิงบวก เห็นเชิงลบก็ขายชาติ ถ้าที่ดินทั้งหมดไปอยู่ในมือต่างชาติ เราจะเสียอิสรภาพถูกต้อง อิสรภาพของเราขึ้นอยู่การทหาร การเงิน ทรัพยากร ไอ้ตรงนี้เราก็ไม่ต้องมาดูเขาทำกันยังไง เราสามารถจะ balance เชิงบวกหรือเชิงลบได้ วิธีก็คือคราวหน้าผมจะพูดลงลึกนะไปดูต่างประเทศครับ 300 กว่าประเทศ เขาบริหารต่างชาติ มีสิทธิ์ซื้อทรัพย์สินยังไงบ้าง ไปดูสิงคโปร์ ไปดูจีน ไปดูอเมริกา ไปดูออสเตรเลีย แล้วเรามาเปรียบเทียบ ขณะนี้ครม.สั่งให้มหาดไทยไปศึกษามา ขอโทษนะครับ มหาดไทยจงไปศึกษามา ฟังความคิดความเห็นด้วยนะครับ แล้วเอากลับไปประมวล ต้องใช้ทั้งสองอย่างไม่ใช่อย่างหนึ่งอย่างใดครับ ไม่ใช่ให้ ถ้าจนทุกคนคนฝรั่งเข้ามามีหมด หรือไม่ให้เลยจนกระทั่งเศรษฐกิจไม่เดิน เราจะ balance concept พรบขายชาติยังไงนะครับคราวหน้าผมจะพูดลงลึกอีกทีนะครับ วันนี้สวัสดีทุกท่านนะรักกันไว้รักกันไว้รักกันไว้นะครับ RECU เปิด recu.com ครับเราก็ต้องปรับ วันนี้เราจะเปิดจูเนียร์นะครับ รุ่นที่ 22 คาราคาซังยังไม่จบเนี่ย แล้วเรากำลังคิดถึงปีหน้าแล้ว จะต้องเตรียมตัวไงหลังโควิด ข้าวยากหมากแพง กระตุ้นเศรษฐกิจผมพูดหลายทีแล้ว จะทำยังไงอีก วันนี้สวัสดีทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ มีชัยครับ รักกันไว้ รักกันไว้ รักกันไว้นะครับ สวัสดีครับ